ใกล้จะสิ้นปี 2023 แล้วนะครับ ก็จะมีเมมเบอร์ที่อิ่มตัวจากการทำงาน แล้วก็มีเมมเบอร์ที่ผิดหวัง จนประกาศจบการศึกษาไป แล้วก็เหตุผลอื่นๆต่างๆนานาที่ประกาศจบการศึกษา ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเมมเบอร์ 48 Group ไทยที่ประกาศจบการศึกษาในปี 2023 ว่าจะมีใครบ้าง ในปีนี้ก็จะมีน้องๆจาก CGM48 ที่ประกาศจบการศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลยนะครับ ว่าจะมีใครบ้าง เอาละครับมาที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับ พิมพ์ นิชาลี วชิระลาภไพบูลย์ อดีตสมาชิกวง BNK48 น้องพิมพ์นี่ถือว่าเป็นเมมเบอร์รุ่นที่ 3 นะครับของวง BNK48 ซึ่งน้องได้ประกาศจบการศึกษาในวันที่ 9 มกราคม 2023 นะครับ ได้จบการศึกษาวันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่ 15 มกราคมนะครับ ถือว่าประกาศปุ๊บ แล้วก็ออกไปปั๊บเลยนะครับ ไม่กี่วัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายครับที่น้องเลือกที่จะจบการศึกษานะครับ เพราะว่าน้องค่อนข้างมีแววพอสมควรเลยนะครับ คนที่ 2 ต้องเรียกว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ กับน้องแพมแพม สาลิสา วรสุนทร อดีตเมมเบอร์รุ่นที่ 3 ของวง BNK48 ถ้าจะเรียกว่าเป็นตัวหลักก็ยังได้นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยได้ติดงานเลือกตั้งตำแหน่ง Undergirl นะครับ น้องแพมแพมได้ประกาศจบการศึกษาในวันที่ 12 มีนาคม แล้วก็วันสุดท้ายของน้องก็คือวันที่ 29 มีนาคมนะครับ ซึ่งเรียกว่าแฟนคลับก็เสียอกเสียใจนะครับที่น้องได้ประกาศจบการศึกษาไป มาคนที่ 3 ครับ คนนี้เรียกว่าเป็นประตูด่านแรกสู่ BNK48 เลยก็ว่าได้ครับ เชอปรางอารีกุล จะต้องใช้เรียกว่าอดีตได้แล้วมั้งครับ อดีตสมาชิกนะครับ วง BNK48 และเป็นกัปตันคนแรกนะครับ เชอปรางประกาศจบการศึกษาในวันที่ 9 เมษายน เพื่อที่จะไปเป็นผู้จัดการเต็มตัวหรือชิไฮนินนะครับ แล้วก็วันประกาศจบการศึกษาวันสุดท้ายวันที่ 29 ตุลาคมด้วยคอนเสิร์ตของเชอปรางครับ จัดด้วยความยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ เชอปรางนี่ติด center เนี่ย หลายเพลงอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น BNK48 เท่าที่ เห็นมานะครับ Beginner 77 ดินแดนแสนวิเศษ แล้วก็อาจจะมีอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ มาคนต่อมาครับก็จะ เรียกว่ามาพร้อมกัน 2 คนเลยนะครับ คราวนี้เป็นของ CGM48 กันบ้างครับ คนแรกปริมะ ชุติประภา รัตนากร ยานวุฒิ สมาชิกวง CGM48 และอีกคนหนึ่งครับ เจดา ละวินดาอาลัน คนนี้ก็เป็นสมาชิกวง CGM48 เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งคู่ได้ประกาศจบการศึกษาในวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ แต่วัน จบการศึกษาของทั้งสองคนเนี่ยไม่พร้อมกันนะครับ ของน้องปริมะจะจบก่อนนะครับ ก็คือวันที่ 15 กันยายน ก็คือผ่านไป 1 เดือนนะครับ ส่วนของน้อง เจดาประกาศจบการศึกษาวันที่ 2 สิงหาคมครับ ซึ่งทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามปกตินะครับ เหมือนที่เด็กธรรมดาเขาทำกัน ต้องเรียกว่าเป็นที่น่าเสียดายให้กับ แฟนๆ อยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนก็เป็นที่รักของแฟนๆ ของ CGM48 นะครับ อามาคนต่อมาครับ คนที่ 6 คนนี้ก็เป็นตัวบุกเบิกของ BNK48 เช่นกันครับ มิโอริ โอคุโบะ รองกัปตัน ทีม B3 ของวง BNK48 รุ่นที่ 1 ครับ มิโอริประกาศจบการศึกษาในวันที่ 16 กันยายน แล้วก็ ไม่นานมานี้ก็ได้ จัด stage แก๊สเป็นของตัวเองนะครับ เรียกว่ามิโอริเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำงานหนักให้กับ วงได้ ไม่น้อยเลยนะครับ ก็มาดูว่าเส้นทางของมิโอริจะเป็นยังไงก็ลองติดตามชมได้เลยครับ และคนสุดท้ายในคลิปนี้ครับ เป็นน้องทูแพม พิชชาพร วัฒนาทองทิน member รุ่นที่ 2 ของ CGM48 ครับ น้องทูแพมได้ประกาศจบการศึกษาในวันที่ 19 กันยายน แล้วก็วันสุดท้ายก็คือ ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ ก็เรียกว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นที่รักของแฟนๆนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่น้องได้ประกาศจบการศึกษาไวมากครับ เพราะว่าปกติแล้วรุ่นที่ 2 ก็มีอยู่น้อยแล้วครับ พอน้องออกไปก็มีน้อยกว่าอีกนะครับ จบไปแล้วกับ Member 48 Group ไทยที่ประกาศจบการศึกษาในปี 2023 ทุกคนมีอะไรอยากจะบอกกับ member ที่อยู่ในคลิปนี้บ้างครับ อันนี้ต้องเรียกว่าอดีตเนาะ อดีต member ในคลิปนี้บ้างครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok ให้ด้วยนะครับ เราจะอัปโหลดคลิปทั้ง 3 แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ Facebook TikTok แล้วก็เพจ Facebook นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ